ร้อนเลย สองห่อเนาะกำลังดี
ฮะ
สองห่อกำลังดี
ห่อเดียวห่อเดียว
<laughs> 3 4 50 บาทจ้ะเดี๋ยวจะลงแล้วค่ะ
ลงที่ไหนเนี่ย
ลงจักรลาดนี่แหละหนูไม่ไปหรอกที่ผ่านไปที่จริงไปลงนู่นแหละแต่ละนาวนู่น แต่ว่ามันลงยาก ค่ะ
ครับซื้อไก่ห้วยแถลง อันนี้ร้านหน้าสถานีปะ
หน้าสถานีค่ะขอบคุณค่ะอยู่หน้าสถานีต้นมะขามใหญ่
อ่า
ค่ะ
ซื้อไก่ห้วยแถลงมาครับ ข้าวเหนียว10 บาทนะฮะ ตับ10 บาทปิ้งไก่30เป็นไก่ห้วยแถลงหน้าสถานี รถเหมือนจะจอดตรงไหนสักอย่าง ตับนะครับ โอ้โห มีหนังมาด้วยนะ จักรลาดครับ แต่อร่อยนะ จักรลาดครับ กินกับข้าวเหนียว แม่ค้าเขาลงที่นี่ครับแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยน ขบวนอื่น ก็มีแม่ค้ารุ่นใหม่ขึ้นมาครับ หนังไก่แทรกมาก็อร่อย เค็มๆมันๆ กินไปก็ดูวิวไปครับ แม่ค้าเขาขึ้นมานี่ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมเสียค่าธรรมเนียมขายของ อ๋อครับ มีขนมถังแตกมาขาย เดี๋ยวกินไก่ต่อ โอ๊ยบังร่วง มากินปิ้งไก่กันครับ มาที่ไรสายอีสานนี่ก็ กินทุกทีครับ รู้สึกไก่ห้วยแถลงนี่เขาจะย่าง ไม่แห้งเท่ากันทรารมนะ 30 บาทครับ ก็ใช้ได้ครับ นี่น่าจะเป็นสไตล์ย่างทางโคราชนะ กินกันเพลินครับดูวิว เดี๋ยวผมลุยกินกับข้าวเหนียวให้ ชื่นใจครับ เพราะว่า ถือมือเดียวไม่ถนัดนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ channel feelthai ใน YouTube หมดไปมื้อนี้ 50 บาทครับผม